ลำแล้วลงไปลงไปไปหาเล่นอยู่ส่วนของเจ้าของคุณไป
เอาลงไปยังข่อยสิมาล่ำนะเว้ย
ฮะ
ข่อยสิมาล่ำเด้อเนี่ย
หมอลำเจ้าทีเนี่ย
เออหมอลำได้พอบ่แม่นพี่บาทเด้
ผู้นี่ไหม
เออ
หมอลำ
ห่วย
กูวันไอ้นอนหมุนถุงปุ๋ยอยู่ข้างพระลาน
โอ้ย
บ้าที่ซุ่มหมอลำออแตกซุ่มลิเกออแตกตัวนั้นน่ะ
นี่
ข่อยหมอลำดาวรุ่งหมอลำเกียรติยศ
ไปขอโทษเด้อกัน
กำลังพุ่งแรง
แม่
แซงทางโค้งมาตลอด
แม่นแล้ว
ฝากเนี่ย
เออน่ะ
อุปกรณ์การปล้นนี่ละ
โอ้จนสมัยเก่าต้องใส่ดาบเป็นอาวุธ
ใส่ดาบเป็นอาวุธแล้ว
แม่นแล้ว
มันธรรมดาเด้อเล็กนำพี่ผู้นี้นี่
โอ้ยเล็กน้ำที่ยังดี
ฟันเข่าเด้อ
แม่นบ่ไม่เล็กแหนบเด้ วังหาหกเดือนขึ้นหลังนะทั้งเกาะสำลังเขาเจ้าส่งมาให้ยูริดดาบวงพระจันทร์แต่ว่าข่อยหังบ่ใส่
โอ้ยอย่ามาใส่เรื่องบ่ดีหรอก
เอออย่าใส่
คันใส่มันเป็นหยัง
มันเป็นดาบพักม่านตัว
คือว่าปักมัน
โอ้ยอย่ามาใส่เอาเขาสั่งเขาสิไล่ไปเสียบไปก้อนหินอยู่กลางเกาะพุ่นเนาะ
โอ้อันงอๆนั่นน่ะ
อืม
ซักมาฟันทีเดียวตายสามร้อยยี่สิบ
อืมแต่ว่าอื่นว่าดาบแล้วจังได้คือเกี้ยวนี่แหม
แสดงว่าทองห้าเนี่ยกับที่ตำนั้นคือกันตัว
คือกันล่ะครับเจ้า จะเป็นโจร
เป็นโจรครับ
เอาดาบมาฝากไว้
ฝากไว้
เนี่ยตำรวจจะบ่จับไว้เด้อ
จับข้อหาหยัง
ขอหารับฝากของโจรนี่
หากว่ามึงเอ้ยตำรวจมากกว่าก็ยกขึ้นไว้ไม่เงือ
เออเอาขึ้นไปเลยเด้อ
แม่น
เอาขึ้นดู
ว่าเป็นของเจ้าเด้อ
เออ
จะว่าเป็นของใครล่ะ
เออ
สั่นไงเนี่ยเนี่ยหอดกองพิสูจน์ลายมือเห็นลายมือข่อยเด้อบาดนี้
เอา ขันเขาจะเอาจริงเอาจังมันเขาจะรับผิดชอบดอกคอ
อืม
แม่น
อันชีวิตเนาๆพระซ้ำเนี่ย
จะไปว่าจังสั้น กูได้ก็หักชีวิตไผชีวิตมันอยู่เด้ล่ะแต่หนอนมันยังบ่อยากตายเนี่ย
ใจปลาเซี่ยวใจสอ เรียกว่ากูช่างหลาย สินแสดงเขาออกแล้วเนี่ย
โอ้ยปอบมึงวานมึงงุ้มแห
โอ้ยงุ้มเหมากระตำตั้มเลยเว้ย
นั่งคุยกันอยู่ดีๆดึกแดงดังงุกงับลงผมว่ามันยังวะ
โอ้ยมากระมองกันว่าไม่สินยังเป็นตัวไหนงุ้มเหพะนะ
เดี๋ยวก็ รู้ว่ากันไหม
โอ้ยมองกันมีสินแน่เห็นว่าก็ได้ เออ
ยังอ่ะ
เอากระล่ำนี่แหละเฮ้อ
โอ้ยความมันหยับทานไฟไปอยู่ขลาดเออเราว่าสัน
มันโมเมนเออได้นะเนี่ย
น่ะ
เออคำเกินคำแต่เกินทีมากของหมอลำเขา
เนี่ยไอ้ลำไปวานคือว่าฟ้าเอ้ยสัน
หมอนั่นลำทำนองอุบล
เนี่ย
ข่อยลำทำนองขอนแก่นบ่คือกัน
ที่
เจ้าสังเกตมองนี่พอ
มองเลย
คันเออขอนแก่นรถ
ที่
คันฟ้าเอ้ยอุบล
โอ
สัง้เกตมองนี่
โอ้นอบ่คือกันเนาะ
เออ
เออ
ก็จะว่าก่อนข่อยแม่เนาะ
เอาข่อยกับคนฟังอยู่ขอนแก่นคือกันไหมเนาะ
อยู่ขอนแก่นกะหังว่าให้ข่อยล่ำจบแล้วล่ำเศร้าแล้วจังว่า
ข่อยยันเจ้าว่าข่อยได้ล่ะ
ว่าอย่าง
คนขอนแก่นคือบ่เสียคนขอนแก่นคือกันนั่งเซเวอยู่พอดีว่า
เจ้าสิมาว่าความกันจังไหนบอนพระสวดมนต์มาสังเว้าแท้
เนาะข่อยยังคิดยากอยู่
นางอาปากจังปังอยู่หั่นน่ะ มันจะเว่ากูช่างหลาย
มุ้ยจะบ่อยข่อยงับเลยจีนี่
บ่
บุยจีนี่ใส่จะว่าไงเขาเรือ
โอ้ยขันซื้อหลายกันที่สหันใจสันนางโจโลอยู่หั่นน่ะ
เจ้าปฏิว่าข่อยว่าทำตามคำบอกอีกล่ะ
ยะติงนางคือคือก่อนเสาเนี่ย
บุย
กูช่าง
นั่งอยู่ซื่อๆน่ะนะ
เอ
โอ้ย ตายเลยลูกค้าขั้นหลังทำไมพูดได้กี่เขาไว้เนาะน่ะ
อย่างห้าต้นไม้พุ่นน่ะ
แม่ก็ว่าบ่จริงท่านน่ะนี่คือย่างอยู่ท่าน
ทิ้งแบบห้าห้า
บ่หานี่ไม่ได้
ตีแบบห้าห้า
เออ
ตั้งได้เดี๋ยววะตั้งบ่จริงย่างไปหาตัวใหม่มันยังไหวอยู่
เออแสดงตัวพ่อหูผู้มาฟังจะเฝ้าบน
มันต้องมีบริวารอย่างนี้ล่ะ
อาขวบมึงเลย ข้าพเจ้าคือนายโจรมีหน้าที่หดร้ายหมายขาดแต่ท่าเดียว
แม่นแล้วขันขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็เอิ้นพ่อค้าไปซะ
ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยว
ไปใช้เอ็ด แล้วมันแล้วตะกอนตั้งหนีโอ้ย เหตุงานสุกเอาเผากินทิมกลางว่างเครื่องงานปกติห่างย้อนมาล่ำตุ้มปอบนี่ยินละ
กูนายปอซีฟังล่ำเด้
เอ้ยขึ้นสองขั้น
ภาพเหยียบยางมือ
วางสั่น
ทั้งเว้าทั้งจม กันยังมาก่อนล่ำเขา เจ้าก็ฟังเขาสิยายเม็ดยายน้อยไปในไปยังเลย
ข่อยบ้านเจ้าสิขึ้นรถไฟหนีจากงานข่อยเลยเลยเนี่ย
ฟังเขาสิยายไปก่อนล่ำมันไปได้เพียงเนี่ย
สีใหญ่เม็ดใหญ่หน่วย
เออ
ใหญ่ห่างเลยนะ
มันเป็นยัง
ที่ขั้นตาม ขั้นฝนบดีละยาให้เขียดเกิดกระเดียวเลยตอนแล้วบาดเนี่ย
โอ้มันตามเขาสามัญเนี่ยเนื้อหาสาระว่ามันพืชผล
โอ้ที เนาะ <laughs> ฝึกไข่เว้ย
เนี่ยพอใจละ
ขึ้นรถไฟแล่เลี้ยว
จังสิเหรอมันข้าโมโหอยู่อ่ะ
เฮ้ยเจ้าจะสอนหมอลำขลายหมอลำขลืมความล่ำล่ะ
แล่นเร็ว
ไม่ยังแลนเลี้ยว
ขึ้นรถไฟนั่นละ
เอ๊ะบ่ได้ยินคำว่าขึ้นรถไฟ
ขึ้นไปแล้วว่าหันใจลงอีกกี่ขั้นขึ้น
งูหมอลำยังไงมันมาไงเถอะเนี่ย เศร้าคุยกันตั้งโดนที่มันแลนเลี้ยวเลยมันนี่นะ เกิดผู้เขาเจ้าฮอกก็มานั่งลงว่าหันไม่ยังสู้แลนเลี้ยวพอดีไปละ ว่าเต็มมัดทุกคำมันจังค่อยมีที่มา
คันคอยล่ำควมเก่าเจ้าก็สิว่าคืดก็ล่ำแม่นบ่
บ่ บ่ว่าจักเม็ด
บ่ว่าติ
มันจังมีที่มา
บ่ว่าก็สิตื้มให้
อย่าไปเฮ็ดสุกเอาเผากินปานนั้น
สิตื้มให้ซั่นน่ะ
เฮ็ดงาน
ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยวลงไปฮอดสงขลา
ไปตายยังไก่แต่บอกว่าเล่นอยู่รอวัดป่าหันโอ้ยเฮ็ดยังไม่กูนักอกนักใจน้ำมอลำตุ้มปอบอีกเลย
สิไปไต้หวันก็สร้างไปปีโอ้
มันก็ยากก็ผู้ไปส่งเขาที่เรา
คอยซื้อกินอะไร บ่ต้องไปส่งข่อยมันจะจานละแสนมาขอซื้อเนี่ย
เออจากหูคันว่าจังสั่งก็แล้วไปสิไปไกลก็นั่นข่อยก็บ่ว่า นอกเกิดมาล่ำแกล้งเจ้าภาพ ล่ำเลยแล้วพากันขี่เครื่องบินไปเส้นกินอยู่ไต้หวันพุ่น ให้เจ้าภาพเป็นผู้รับผิดชอบแล้วโอ้ยเฮ็ดบุญวัน
อยากตายมันนั่นจะอยู่ในกินนี่ไหม
โยคนเฮามาหาอยู่ยามทำข้าวก็
มีหอดปลาแดกขายผมที่ไต้หวันน่ะหอดสมปลาจอมสมปลาน้อยผมแก้วปลาแดกมีเบิด
บ่ได้ว่าได้ล่ะมีหมดอะไรทุกมองนั่นละพูดถึงว่าเสน่ห์ไปติดนี่ติด
ซื้อสองไม่กินได้แปดเดือนพูดอ่ะ
แม่นแนวท่านกินบ่ท่านฮอดหมู่เกิดเฮ็ดพุ่นต้อง
ว่ารู้แล้วกูก็ช่างเว้ย
เอาเฮ็ดงานวันเกิดเที่ยเดียว ให้มาล่ำทุกข์ย้อนย้อนเสียค่าเครื่องบินไปจ่ายค่ากับเขาวอยู่ก็ตกใจว่า
ว่าเศร้าสมสับปากไหม
ล่ำก็ตั้งใจล่ำเจ้าก็หยุดเจ้าก็หยุด เนี่ย
สินแสดง
นี่ไหม
นั่นละ สินแสดงของเจ้ากับเจ้าเบิ้งกดข้างได้ไหมเว้ย
ว่ากับเบิ้งหมดทุกเม็ดทุกหน่วยตัวน่าจ้องบอกข่อย
โอ้ยเบิ้งกับเบิ้งไปลิงหาเฮานี่แม่นลอกแรกหรอก
ยกมือขึ้นมากันเลี้ยวน้ำมือจะมันจะพาไปใส่ไหม
ตัวสิว่าหัวมันมึงกักมันขาดเว้ย เอาใส่ละบัว
แน่แน่เรื่องอีกล่ะ ขึ้นรถไปเลยแล้วลงมาสงขลา
ขึ้นรถไฟและเลี้ยวลงไปฮอดสงขลา
อ่า
ไปถึงเมืองยาราขี่รถไฟไปหาปน
โอ้เดินสายหาปนจริงๆตัว
คันมันมีคนหน่อยแต่เงินหลายข่อยปนอยู่
มันคือสลัดวะ
คันคนหลายข่อยบ่สู่ยังคนไตเขาไหลแทง
ย่านก็ไปหากินไก่เดี๋ยวไปปนเอาอย่าง
ปนฮอดกระป๋องแป้งฮอดกิ๊บปักผม ปนฮอดซุ้มกระป๋องนมอยู่มือเด็กน้อย
โอ้ยโจรตายเอือตายอยากลบสั่นเนาะ
มันมันไตตายอยากได้พอได้เนี่ย
มันตัวจะไปจังสั่น
ปนดะเอียงขวงหนาบ่ได้ไม่จังสมเจ้าของฐานะเป็นโจรสมเกียรติเจ้าของซะเด้อ
เออ ห่วยเขาว่าสั่งก็ไปปนให้ในเพียง
บอกมาครับเลี้ยงปนขนาดมากเขาว่ากินแปดเดือนก็ได้ปนหยังพอ
ยาม่อนข่อยหกหก
เอ้า ปนหยามันจะได้บ่มันเขาว่าเสียหยาด้วยเลย
นั่นละไปเสียหยาก็ไปขายยาเดียวกันแล้ว
อ่ากินใส่มึงเอ้ยมันอะไรเขาบอกว่าเป็นปนหยาพะนะ
มาปนมาขาเด้
มันก็ต้องแง่ที่ขั้นข้อมันตอนนั้นน่ะ เนี่ยเขาเซ็งล่ะ
สวย
โอ้ยมันมาส่วนโมหายเว้ย
เจ้าอย่าเว่าน้ำหรูหลาย
เจ้าก็จะว่าหันขวาเจล่ำไปเลยที่หรอ
ก็จะว่าข่อยท้ายไง
ปุ่นกระป๋องนมอยู่มือเด็กน้อย
บ่บ่เลยว่าแล้วคัน
น้อย
เอาพัน พอใจแล้วล่ะ
เจ้าจะเบิ่งก่อนแนวนี้ กระป๋องนมอยู่มือเด็กน้อย
มันว่าได้อยู่มันแกล้งข่อยซื่อๆแหม
สมกับตัวของข่อยเป็นจนที่คนซา
อืม
พ่อไม่ถึงเวลาบ่ได้หาออกปนมันเก็บทองเกือบตายผู้ฟังเอ้ย
ห่วงตายแต่ปนโรคกระเพาะที่แตกมันจะบ่หูจักด้วย
โอ้ยมียาแอนตาซินยังไม่ต้องกลัว เกิดดอกฮอนเก็บแข้งเก็บขา
เป็นโรคประดงต้น
โอ้ยมียาประดงเก็บนครไม่ต้องยัน
โอ้
แม่นไปเอาหมอมากระบอกเศร้าดอกไปใด
อืม
ถึงเวลาเป็นไข่เก็บแอวบ่ค่อยบนกันไหนยังออกปนสาแล้วจังคอยเศร้า
อุ้ยโรคจะได้มาดื้อยาแต่ว่า
ขนาดกินบักข้าวบ่เคยปอกฮอดกระปู
เลือดเบิดหน่วย
ฮอดเปียกฮอดขวน
มึงอย่ามาคุยมึงอย่ามาว่ากูเงือดไหลกูเงือดดอก <laughs> ปอกเผาหน่อยหน่อยเหมือนเนาะ
โอ้เจ้าว่าเข้าใจบักข้าวเขาปั้มมาแกงยอดอ่อนๆมาช่อดอกมันน่ะ
ยอดเดียวร่วมกันได้หม้อเดียวนั่น
เออหวานๆนั่นน่ะ
ว่าขอสดบวงหนึ่งหกหน่วยบนต้นแหม่
นั่นล่ะบอกสู้ฟัง
ว่ากูระวังหน่วยบางใหญ่ที่สุด
เข้าใจได้ไหมเว้ย ย่างเขาดงไปเก็บเห็ดตั้งแต่เสือกันยังยาน
ย่านต้นเลี้ยวบางหนาจึงเฮ็ดเบืองท่ามนี่แหม่
โอ้ยหาขวมเอ้ยจะมาจากกูมาตีกะกักแล้วนี่แม่ ขึ้นผู้พันไปยิ่งสั่งพอไปถึงกลางทางก็เรียกพ่อหมูไก่
นั่นละเพิ่นว่าฟุกของจักเนี้ย
ก็ผมคือโจรไงหากินแต่ลาบสร้างเลยบ่อยาก หอดลาบไก่
เอา มันมันมองลงไง
เอ้ยเอ้ย
โอ้ ลมบาตองใบไว้โวกวิโว
ลมพัดตองใบไผ่โวกโว
ลมบ้านตองใบโพโวกวิเวกโตเกกน้ำล้นตอนฟ้ากันไม่เขื่อนวัง
จะล่ำก้อนข่อยไหมล่ะ
พระเดชก้อนเจ้าคุณก้อนนี่
เอาเจ้าคือได้พอ
ก่อนมาล่ำเป็นบุญเพ่งต้น ว่าน้องเจ้าของบ่ดีห้องผู้อื่นมาอัดไข่ ข้าพเจ้าคือโจรไงให้กินแต่ลาบสร้างเลยบ่อยากขอลาบไก่เลย
ผมมาลงได้กับบุญแล้วได้ล่ะ
ให้ได้เขียนให้ก่อนล่ำก่อนจะล่ำหัน
มันก็จะมันยืนยังไงอันตัวผู้เขียนนั่นก็ได้
โอ้
เฮ้ยเขียนบ่ของบ่คือให้บ่สัมผัสจังมิด
โอ้ยไอ้สีจมไหน
ลำยากลำจันให้มือใดก็ได้
กูล่ะเขา
แต่ตนจะสูงให้
เขาเขียนในล่ำสมัยมันดีเลยล่ะ
โอ้
ปกติเป็นโจรเขาให้ล่ำดอก
นี่
ออกมาก็บอกให้เร็วโป๊กเป๊กฟันซะฟันใส่ไปโดดได้ยังนี่
เอิ้นหมอลำได้จังไดสั่นก่อนลำมาอยู่เรื่องผู้ใด
พูนพระเอกออกมาพูนมันจังคักไปกองอยู่หันเมดบทล่ำ
อ๋อบทลำ อ๋อ
มันยากถ้าบัดเลือกโตแสดงพี่นี่นี่บ่ไปเลือกเอาแต่เสียงอย่างเดียว
ได้เลือก ได้เลือกอยู่ดิ
ไว้รูปร่างอรซ่อนอ่อนแอนผิวเนื้อนมไข่ในตาหยาดน้ำผึ้ง
เอามาอยู่น้ำเจ้าตีหมอนี่
นี่ละ
ว้ายเขาซาเขาลือพะโลหมอนี่แม่ไปเรียนอยู่ไสกระซังเขาเจ้าลงข่าวหนังสือพิมพ์
เจ้าได้อ่านอยู่บ่
เออแม่ยกเหมาโลดน้ำก้นโอ้ยออกมาแต่ละฉากนี่พวกมาไล่ติดคอ
แมน แมน
มีแต่แบ่งสีม่วงไหม
แมน
ดีใจน้ำให้กันยังว่าไปวัดบ้านแก้วเบิ่งมีแต่ซูเปอร์แมน
แมน แมนไว้ บ่แมน
ห่วย
คนละคนอันนี้ของแท้ทั้งนั้น ห่วยคอยเขียนก่อนล่ำแบบสัมผัสลูกโซ่ให้ล่ำไปล่ำโซ่อยู่เชียงใหม่มื้อนั้นเขาก็โอ้ยขึ้นมาต้นหอดลูกโซ่ซ้ำ
อืม เป็นไง
เฮ้ยสาวไปห่างนำมาสามจนได้เลือกเอา
โอ้โห
ปาดโอ้ยกูอยากเป็นพระเอกได้วะ
โอ้ยเบิ่งเจ้าของเนี่ยฮะมึงเอ้ยกูวันบอกมีเน่าหวน มีแต่ในกองเอเล่อยู่บ่มีไฟไหม
บักมียัง หวย
เอาเป็นพระเอกไงก็ได้ได้หรอพ่อ
บ่บ่ขอร้องขอร้อง
เออแมนขอลองเถอะยันเจ้าภาพเป็นสร้าง
เออแต่
บอก
เป็น
ตำนี่กูก็ยึงแล้ว
เป็นโจรนี่ละ
เป็นโจรบอก
ตำกินข้าวโพดบ่ต้มหมด
เออ เฮาบ่ต้องล่ำเบาเอา
บอกติ
เออ
เนาะบอกก็ได้สนะ
มันทำกาเป็นหมอลำแท้เร็วบางหนามันเนี่ย ฟังจะบอกเฮ้ย
จะก่อนเป็นยังว่ากับพิษล่ำกับพิษจะเย็ดแนวไหน
หาความพอดีบ่มีจักเสียบอกปอบจะมานั่งอยู่เนี่ย
เอามาจากสมบทบาท
มันเกิน
เนี่ยสำได้สิพอดี
มันบ่เป็นแต่ฟัง
สำได้สิพอดี
สุมนามต่ำทองเหลืองทำนี้ก็พ่อต้น
บ่
นี่ขลาดห้องมันจะมากูตัวเก้าอี้
วันวันมาคนรุนแรงสนอกพอดีก็ได้ ขอสมนามตามทองเรือง
เออทำนี่ละพอดี
ข้าพเจ้าเองคือมหาโจรเจ็ดร้อยห้าสิบ
โจรหาร้อย
ไปไงก็ห้าร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบไปเลย
กระเทินแล้วก็เพียงบ่เต็มแปดร้อยเลย
พูดว่าท่านได้พ่อปนอีกสามเถือจังสิพ่อ
สิปล้นอาวุธ
เออ
จ้างมันก็ได้บ่ได้ปล้น
ได้ปน
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เมียนมันก่อน
เฮ้ยเมียนคอยบ่ได้คอยเซ็นเนี่ยสยัง
มันจะหัวตัว
อีหลี
เดี๋ยวนี้เขาว่าต้องการแล้วมึงถึงไงไปได้กระซัง
อีหลี
บ่ส่งสารทำไปพอสิบ่ส่งไปฮอดมันยกฟ้อง
เออ
จับนางอย่างเผาถิ่มรวด
โอ้ยจับข่อยบ่ได้กันยังวะ
สิเต้นนี้เครื่องมัดนี่ดิ
บ่เต้นนี้แล้วโจรจะข่อยโจรมีระดับได้เลย
เอ้
ได้ฮอตใบประกาศ
ว้าย
ได้ฮอตถ้วยเกียรติยศได้ฮอตโล่ได้ฮอตเหรียญทองคุณ
เอ้ โอ้ อันผู้ว่าเพิ่นมอบให้นะ
ปล้นเอานี่แล้ว ไอ้คนมอบให้ยังมีไม่จะเสียเกียรติเจ้าของตัว
แม่นแล้ว
โอ้ยถ้วยกองเอเลียอยู่เฮือนมันพันวัดมันสิมันออกของวัดติมา
มันติดมาซื่อๆแม่นเขากระมังมาแล้วสังเกตมันขันมีตะวออยู่หลังแมนบัดวอใหญ่
โอ้ องค์แดงๆนั่นก็แม่น
แมน
โอ้ยมาตั้งกิ่งมาไหว
ห่วยเบา อาชีพของข้าพเจ้าคือปล้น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 
โอ้ยกูหัวจักแล้วล่ะ
ย่านว่าเข้าใจสนอ
กูจะเริ่มสั่งหมักปอบไปขึ้นเรื่อยๆเลยบาดนี้
เมื่อไรบ่ได้ปล้นกินเกลือกับบ่หวานกินน้ำตาลก็บ่เค็ม
นั่นฟังสิ ท่านลงกินเกลือหวานแล้วมันมันคนเมืองละบาดนี้
ไม่ยังกัน
กูก็จะล้างเถียงอยู่ไกลไปได้ก็ยังเด้ไปเลี้ยอยู่ขี้เท่านั่น
อันนั้นงัวพันตัวนั้น
มันคักปานนั้นพุ่นแล้ว
จะว่าเป็นจังไดคันบ่ได้ปล้น
กูอยู่จากลำลือ
เกิดออกหอนออกล้นมีตั้งแต่สิทนสิหัก
ไว้ หักทน
โอ้สิหักสิทนขอไปขอบอกโตด
บ่ไปรถบ่ถือสาดอกพี่บ้าเว้า
ขนาดกินเขากับลาบหมูเอาผงสลดมาเทใส่เป็นกิโลกิโลยังว่าแสบขันบ่ได้ปน
สัมพ่อหัวหน้ามึงผมดกก็รอด
บอกเจ้ากับข่อยข่อยบ่ได้กินน้ำเผา
มันคือล้นสั่น
อันเขาถือยางกายไปซื่อ
นะใส่หลายเลยมันเป็นสั่นข่อยบ่ว่าแต่ผมแล้วถ้าเขามามัดเอวก็รุดว่ะ
ขันมือใดได้ออกปน กินเขาก็บายปรากฏดิบก็มีแหง
อืมยังพาลูกพาเมียไปกิน
ใครอยู่ได้ล่ะ
บ่จะของฝาดเลย
ฝาดสิเป็นหยัง
กินแล้วท้องผูกมันเบ่งออกบ่ที่บ่เปลี่ยนกันกิมให้กันเดินบ้านนั่นเลย
โอ้ยคนไม่ยาระบายบ่ได้กินดอก
เออคันหูยาใครอยู่สั่น
ตำกล้วยดิบสองโคกกินเข้าไป
เอาที่ละฟาดบอกฟาด ซิวต่อเขาว่าบาดเนี่ย เราว่ามันหูจักยาดีปอบเอ้ย
เอาแกนก็เก่า
มันซ้ำอัดเกียดบอกบังไฟเลยนะ
โอ้ยก่อนไม่ยาดีก็นั่นอีก
ยายังอีกว่านี่
ตำมาเป็นดิบสามโคกกินเข้าไปก็หมักตำนั่น
<laughs> สวรรค์ไฟฟ้าก็ยังออกแสงมัน
แกนก็เก่าจะได้สิออกสนะ
ระเบิดหิน
วาย
โอ้ยมันกระบาลหมดเท่าละ
บ่บานดอกสี่ขอดข้างมับเนี่ย เคยเห็นตัวเขาปอกบ้างขลาม
อืม
โอ้ไปตัวตีบตัวแดน เมื่อคืนนี่
มืดมืดเลยเนาะ
มันก็มืดแล้วเขาที่ออกไปจะเรียกอะไร
มืดกับจังหวันตัวละ
เจ้าก็จะเฝ้าลงมาก่อนไปไหมล่ะ
เว้ยก็สิว่าเออเนาะนำคุยกันเนาะ
เว้ยเว้ย
ปดว่าปากว่าบอกปฏิว่ารับหรือตีปฏิว่าอีก
เมื่อคืนนี่ว่าที่งดการขาดเลย
อืม
แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อบังคับ
แน่
พอมาหอดมองเลนปุ๊บนี่แหละคนสิรับสินอนมาส่งเสียงรบกวน
อืม
ข้าพเจ้าแล้วเกิดความคันตบไปอย่างแรงตายสองหนีไปได้หนึ่ง
อืม เฮ้ยคนทางไหน
ยุงครับ
จะไหว โอ้ย นบ่มุ่งกลางนอนเว้ย
บ่ไม่มุ่งนี่แล้ว
มันมีมุงก็นอนนั่นท้องใสที่มันมุ่งมันหลังไงแต่มุ่งหาหูมาเลยนั่น
มุ่งหาหูก็เสียไปยังกลางหูเดียวนึงอ่ะ
โอ้ยปอบตระกะขี่ที่ตามบ้านเขา ผูกหูเอา ผูกหูเดียวที่ว่าซ้ำตากแหนเด้อ
ซ้ำตากแห่สิบสองซองแล้ว
มันจะมาสีนอนไหนกัน
นั่งเอา
มานั่งจะได้ยินเสียงโกนกาดลาดด้วย
เฮ้ยคนแบบนั่งๆละ
อุ้ย
หลังจากนั้นผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเหตุการณ์บ่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ยุ่งตัวบ้าตายบินกลับมาอีก
ว่ามันยุ่งได้แล้วเนี่ยคนอีหลีนี่ละ มีคนวอยมาบอกว่า
ฟังได้
มีคนเสมรลำหางเคียงอยู่มองเลนเนี่ยสี่คน
เออ
ผมก็เฝ้าแล้วไม่เหตุการณ์พอ
แม่
แมนอีหลี
เตี้ย
มันกำลังสิลำไปหน่อย
เจ้าเฮ็ดจังได๋บัด
ผมก็เฝ้าแล้วมาจับข้อเสียก็ตบอย่างแรงสลบข้ามือหนึ่งแลนนี้ไปได้สาม
อดว่า นี่ แน่ยังไปไม่หนีอยู่เป็นบ่จับส่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองปล่อยไปก็เป็นภัยสังคมสมีหาจังเลย
ครับมาสิจับตัวมันก็แลนหนี
รับผิดชอบสังคมซอยกันดีๆ
ผมก็แลนน้องโกนลงไป
เป็นหูเป็นตายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไหม
แลนน้องโกนลงไป
นำไปโลด
แลนน้องโกนลงไป
อืม
พอไปหอดเครื่องทาง
มันก็มอบตัวเห็นหรอ
มันหันหน้าเข้ามาคิดสู้ พร้อมชักปืนออกมาสามกระบอก
เอา
ผมยืนชะเง้อ
อืม
มันยกปืนขึ้นเตรียมสีเหนียวไก่
ไหว
ผมตกใจสุดชีวิต
แลนบังเสาไฟฟ้า
ตื่นพอดียังวะ
โอ้ยพี่บ้ามาแก้ความฝันตูกูฟังเรา จะให้กูอือกูนอนน้ำปอบไปเลย
โอ้เสด็จขึ้นเฮียเต็มหน้าผากอยู่อย่างมันยิ่ง
สมพอเห็นมันหอบทุกปืนใหญ่มานอนฟังทั้งพี่ฟังสะพานพี่
หลังจากนั้นผ่านไปสดสดหอนหอนคอว่ามันฝันในเรื่องจริง
เอา
เห็นกับตาจ้าจ้าเลย
เออ
เสียงแซวยังมองเขาเจ้าขายกับเขาทั้งหลังน่ะเออ
เนี่ย อือหือ
อุ้ยมึงขาคอนวอยกูตายบ่ผมกับเฝ้าได้ในมึงเหตุการณ์พอเอ้ยมุนเอเลย
อืม
วัยรุ่น
อืม
กินน้ำกันลุ่มกันเองหาลุ่มหนึ่งไม่พอ
บอกแล้วเราอย่าปรับปิ้งเย็ดใส่กินเกินกำหนดกินเพราะกินยานี่เป็นยาอะไร
โอ้โห มาสั่งเป็นเกียรติ
กินไรมันป่าไรมันยืนหนักกันได้เบิ่งเลย
อืมลืมกันเลย
ผมแลไปหอดมอนันเบิดทางสู่เลียดอาบโตเลย
น่าเขาอีหล่ะ
โมจักปันยักกันยัง
ผมขันเสียบซอยก็คือแรงน้ำใจ
แม่นแล้ว
ผมก็ฟ้าแรงไปจับก็อีกยกขึ้นก็
ซอยเลย
เซ่ แล่นกูละออกความสะพานผมซีหาตัว ตัวนึงมาท่านโมมาขี่เงียน
ว่าแล้วกูเป็นอู่หมาขี่งานแลนพาปลาหยาอยู่ข้างหลังนี่
ตัวนึงหูสอย
เขาบอกนครนายเจ้าภาพเลยนะถอยลอยถอยลอยทำกันดีแท้ๆจะมือมานอนน้ำมันมันเลยเง่าไปเลยบ่ห่วงซาเรื่องล่ำเลยมาบอกเรื่องมากัดกันเสืออยู่ล่ำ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 เขาเรื่องเขาเรื่อง
กูอื้อกูนอนน้ำยางดี
เอาเรื่องเนาะ
เออ
มันเห็นเหตุการณ์นี่แหละ เอาละมาคือในฝันดีเหลือเกิน
โอ้ยนี่มันกูจ้างมาลำมาฝันกันเด้อมึงนี่
บ่ทบทวนให้ฟังที่ดอก คันฝันยังสีออกหาปนขึ้นที่โศกสีหมันได้เวลาพอสมควรข้าพเจ้าออกหาปนซะก่อนเอาดาบมา
อืม ไปซะนั่นในเบิ้งตัวอื่นมารับ
ฟังละมาโดดแล้ว
เนี่ยเขาก็ลำมาแม่นเด้อ
คำสรุปเขา
โอ้เฉพาะทางนี้
เออ ฟังละมาโดดแล้วจนเวลาฮอตตีสี่
โอ้ยบอกปอบอยู่ตัวบ่คือตีสี่ปะนัง
สมมุติ
ตัวคือไปเรื่อง แต่ว่า
หาลังเจอมันบดีพ่อแม่ย่าว่าพื้นจดหมายหน่อยส่งมา
โอ้ยข่อยจะอายไล่มือข่อยบ่งามให้ข่อยตีเอาเพียง
เอาตีก็ตีตีบางไหนเอา
บ่เป็นแต่ที่แตก อื้ออื้ออาอาไหลหมูไหลหมาหมูปลาหยาปลาเน่าบ่หาวบ่หันลำเตยไปบ่
ฮะ
เตยพม่าลำขวัญจีชักชวนน้องยานี่
โอมักเตย
เตยจบปับฟอนงามๆพระรามแผงสอนหนุมานถวายแหวนเฮ็ดเป็นบ่ขึ้นฐานะเตยอุ้มทุ่งปุ๋ยใหญ่มองนั่น แล้วบางนาเป็นแต่หยอกมาหน่อยดีให้
โอ้ยมักไปแล้วเลี้ยงฟ้อนน้ำข่อยเนี่ยมีหัวทาไหมไหม
ท่าเลย
ทาสร้างสิ่งไม่ทารีกุ้มแตงทาแห้งตากปีกนี่บัด กูรำคาญกู ต่อหน้าเขาหลังกูก็ลืมไปเว้ย
ปาดคนบุยไงไหม แต่งตัวเลยแล้วยืนขึ้น โอ้ย ว่ามันสารประพุ่มเลย เออจังหวัดนี้แหละจังเฮา
กันจ๋าไปหน้าสลอนกันจ๋าไปหน้าสลอนใจคอยอ่อนซ้อนไม่วางเว้น
ตะกี้คือว่าล้ำ
ใจ เด่นเมื่อได้เห็น หน้าเธออายบ่ลืมเด้อพี่หลงรักเธอละเมื่อมีมองเป็นเชิญน้องอยากเป็นเจ้าของเนื้อทองสักคนอยากเป็นเจ้าของเนื้อทองสักคนไอ้ เจ้าชายใหญ่บักใหญ่คนผู้ใดก็คือคนเจ้าโอ้ยเท่ากาบ่ปานทรมานใจอายน้ำไหลเด้อไทยกับแมนคนยันยันที่แห่งอยากพ่อเอาเมียรอผู้พึ่งเงยเบิ่งเส้นมาเบิ่งก็เห็น เบิ่งเส้นมาเบิ่งก็เห็นงอนงอนเงินไอ้ไม้เล่นได้บ่คนเจ้าเป็นสีงอคนเจ้าเป็นสีงอมาปวดมาคอคือขอของเขาไปบ่อยากเอาคนเจ้ามันงอ คอยอ่อนซ้อนไอเดอ่อนซ้อนเด้เด้เด้ตึงตึงเบิ่งทั้งหลังมาสู่ซาข้างหน้าละพัดงามที่ขอถามแน่เด้อล่ะหน้าดำแม่นแล้วไปเด้อนั่นแม่นแต่เขา มาเจ้าแม่นบ่เห็นเนื้อเย็นให้เป็นเจ้าของเนื้อเย็นให้เป็นเจ้าของที่ขอไม่มองที่ขอไม่มองที่ขอไม่มองให้ไม้ปองสะอ่อน ไม่น่าคุณตางอน ไม่น่าคุณตางอนที่คิดอ่อนซ้อนสองอ่อนแก้มที่อยากจะเยี่ยมสองแก้มมางอนหน้าสะอ่อนมันแก้มอยากมันแซงสองแก้มเป็นแซงหน้าจะนวลเด้อแม่นหอแป้งปากเจ้าเด็กเด้อแม่นหอยอผมนี่แม่นพึ่งไผ่โอ้ยไผ่พึ่งเซิงไผ่พึ่งเซิงมือเทิงจอมลุมไผ่พึ่งเซิงมือเทิงจอมลุมมันคงสุ่มสุ่มมันซ้อนเด้ มานั่งไหมพ่อ ตัวจะบังพรมานั่ง เร็ว
เชิญเชิญ ไม่ตก
นั่งก็นั่งบ่สนิทใจดอก หมอลำจนว่า สวบหน้าสวบหลังไม่ตีตัวสวบไปหมดนะ มันไม่ยังอ่ะ มันมันฟอนให้มันดึกยังดัง โอ้ยคนผู้ยังไงฟอนบ่ปานบ่มีกระดูกกระเดียวแม่ ไว้อยากให้แม่ไงซุ่มน้ำมาเห็นมันได้สีของเขาให้วะ มันลำมาไปแต่ที่แตกฟอนงามเลยไปฟอน นั่นฟอนแบบพระรามตามกวางมานี่รู้ส่วนกวาง มือตั้งโกผาเลย ปวดยอดต้องจูบจุกกลางตา โอ้ฟอนแบบสาวหน่อยป้าแป้ง เนี่ยอ่าแย่งแว่นเนี่ยบัด โอ้ยไม่ได้แถวอะ โอ้บนสาวโอ้บนเออ จังหวะนั่นเลย มันนังตะลุ่งต้นนี่ ต้นลิงอุ้มแตงมาดิพัดเลยบาดนี่ ที่ล่าการฟ้อนของหมอนี่ตางมู มันลูกผสมหลายอย่าง โอ้ย กูบอกว่าถือเด้อจังหวะนี่ เขามาสร้างถือพวงของแมน มันหนักไปทั้งป่าหมู มันฟ้อนแนวความมากนะ หนุมานถวายแหวนเห็นไหมฟ้อนเป็นมั้ย เห็นบ้าง อ่า อ่อนสอยละเมียดละไม่ เออหยอดตัวลกกระดิกจ้า หนุมานถวายแหวน โอ้ยบ่แมนโอ้ยมันกลมบ่ดอกไม้มันปอบมึงเลย วันสิถวายแหวน บางทางหลังคือหนังเป่าวุ้นกิน น่ะดึงดาบว่าเป็นองค์พระลักษณ์จันทร์ เฮ้ยเฮ้ย มึงปุ๋ย ชอบเพลงดาบ ชอบเพลงดาบปะกันนะโอ้ยฟันเป็นมาลอกแบบหนังจีนมันน่า แม่มึงผมกูขาดที่ปุ๋ย เป็นบ้าทีฟันไปทางอื่น โอ้ยบอกว่าพี่บ้าบอกตัวแดง ดูที่ตัวแดงเนี่ย เว้ยเว้ย เจ้าจ้า เอ้า อยากบ้องประกัน มันสิรุดเมื่อว่า